สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้องดีเซลครับผม นี่นะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการ ใช้งานถังลมนะ นี่ครับ ก็จะเติมลมให้รถน้าหน่อย ก็มาแบบ ยังไงอะครับ ล้อแบบนี้ทุกแบบนี้ผมใส่ประมาณ ห้าสิบนิดๆ ก็ใช้ถังลมสามสิบลิตรนะ ก็ของผมเนี่ย แต่ ส่วนมากนะของผมเนี่ยจะเติมรถ ยาริสมั่ง วีโก้มั่งของผมนะก็ของผมเนี่ยจะเป็นล้อแบบนี้ครับ นี่ไปดูกัน จะเป็นล้อกระทะ จะเป็นยางกุดไลท์ นี่ ผมเติมไว้ ถ้าทุกนะเต็มกราฟก็แปดสิบครับ ตัวนี้แปดสิบผมเติมไว้แปดสิบแต่รถของตัวนี้เป็นยางมันทุกไม่เยอะผมก็กะว่าสักห้าสิบ วิธีการใช้ก็มาเลยครับหนึ่ง เสียบปลั๊ก ก็ผมปรับไว้ตัวนี้ปรับสุดนะสุดเบอร์เลยครับ ก็ทำงานปุ๊บสตาร์ทขึ้น ดูกันว่าใช้เวลากี่นาทีนะถ่ายยาวๆเลยนะครับดูกัน ดูกัน เครื่องเนี่ยจะดังเลยครับเนี่ย ดูกราฟขึ้นครับ ดูกันยาวๆเลยว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับ นี่จะจะนาทีนะดูครับ จะสองนาทีแล้วนะ ดูกันเลยครับ อืมก็ผมตั้งไว้ร้อยยี่นะ ร้อยยี่ปุ๊บตัดปั๊บเลยครับ ก็เดี๋ยวจะ ไปดูวิธีการต่อวิธีการต่อของผมก็ เปิดตัวนี้หน่อยปุ๊บ ถ้าไม่เข้านะเราก็ปิดลมไว้ จึ๊บ นี่นะครับ ผมก็เลื่อนๆหน่อยนะเพราะว่าผมเพิ่งใส่ ดับเบิลยู สี่สิบ มา ถ้าท่านใดที่ว่ากักตัวนี้ไว้ข้อดีก็คือนี่ครับ เราจะกำจัดน้ำได้ นี่ครับน้ำออกตรงนี้นะ นี่น้ำออกปุ๊บ ก่อนเติมลมก็ ใส่ปุ๊บแล้วก็มาต่อหัวเติมลมครับ ต่อหัวเติมลมผมเลือกเป็น หัวเติมลมแบบเล็กนะเพราะว่ามันเติมง่ายดีผมว่า ก็ใช้แล้วก็เก็บเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เสียบปุ๊บ ปุ๊บนี่ แล้วก็เราตั้งไว้ เลือกได้นะว่าจะตั้งไว้กี่ปอนด์ แต่ผมเนี่ย เลือกไว้ หก หนึ่งจุดหกไอ้ศูนย์จุดหกครับ จุดหกปุ๊บมันก็ได้สุดเข็ม ศูนย์จุดหก นี่แหละครับ เพราะว่าเติมลม รถ รถเนี่ยต้องใช้เยอะเราก็ กลาปุ๊บ กด ปล่อยน้ำ ปุ๊บ เดี๋ยวเราก็ไปเติมกันครับ ก่อนเติม เราก็ใช้ตัวนี้ก่อนครับ ตัววัดลมนี่นะครับปุ๊บเช็คกันว่าเท่าไหร่ ปุ๊บ มันอยู่ที่สี่สิบ แต่ผมคิดว่าผมใส่สักห้าสิบเลย เพราะว่ามันทุกหนัก ใส่ไปครับ เสียงจะดังเลย ใส่ไปห้าสิบเลยครับ เมื่อกี้ สี่สิบนะนี่ครับดูนะเมื่อกี้นะ วัดไว้สี่สิบ ใส่ ปุ๊บเกือบห้าสิบแล้วใส่อีกนิดนึง ไม่ไหวครับรถหนักๆเติมไว้ตึงดีที่สุด เดี๋ยวยางมันจะบวมนะ ถ้ายางบวมแล้วปัญหาเลยครับ ใส่ปุ๊บ แป๊บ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 นี่ครับ เฮ้ย นี่ จะห้าสิบอีกสักนิดนึงครับอีกสักนิดนึง อืมปั๊มทำงานครับเดี๋ยวแป๊บนึง ถ้าลมไม่ค่อยเข้านะเพราะยังไงครับเพราะว่าตอนนี้เป็นถังลมเล็ก ถังลมเล็กเนี่ยเราจะรอให้ปั๊มเนี่ยทำงานให้ลมไม่เต็มถังก่อน แล้วมันจะเติมง่ายๆเลยครับนี่ครับ ปั๊มแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง รอแป๊บนึงครับก็ให้ดูแบบยาวๆเลยนะวิธีการเติมลมรถ แบบถังลมเล็กนะสามสิบลิตรสามสิบ แอล เนี่ย เอาไว้แบบนี้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงก็เต็มครับ พอรอยี่ปุ๊บมันจะเติมเลย ตัดแล้ว ตัดปุ๊บเราก็มาใส่เหมือนเดิมครับ วัดไป ปุ๊บ วัดลมปุ๊บ ใส่ได้ห้าสิบนะห้าสิบนิดๆไปเลย อืม วัดกัน ปุ๊บห้าห้าพอดีครับ นี่ ห้าห้าพอดีแล้วก็ ใส่จุ๊บครับ นี่ เสร็จเป็นหนึ่งขั้นตอน ก็ เสร็จไปหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ ก็วิธีการเติมลมด้วยถังลมเล็กก็จะ ไม่เหมือนถังลมใหญ่นะจะใช้เวลาปั๊มลมหน่อย ถ้า เติมได้สูงสุดนะเครื่องเครื่องตัวนี้ผมเติมได้เต็มกราฟเลยแปดสิบปอนด์นะ แปดสิบก็คือเต็มละ เติมไม่ได้แล้วถ้าอยากเติมเยอะต้องไปไปถังใหญ่แล้วครับเพราะว่าของผมเนี่ยซื้อมาเป็นตัวเล็ก เป็นสามสิบลิตร ถามว่าใช้งานดีไหมก็ย่างเข้าปีที่สามแล้วครับ ก็ยังโอเคอยู่มีปัญหาอะไรก็น้ำมันเครื่องก็เพิ่งถ่ายไป พี่ท่านใดที่ดูคลิป ถ่ายมันเครื่องแล้วก็ใช้งานเหมือนเดิมครับ แรงเหมือนเดิมใช้งานได้ปกติ ก็พี่ท่านใดอยากว่าการดูแลรักษาทำยังไง ผมก็ถ่ายมันเครื่องอย่างเดียวนะไม่ได้ทำอะไรมากมาย แล้วก็มาเป่าเป่าเป่าอะไรก็ทำเหมือนกับ ที่ดูๆกันนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยครับก็ใส่ตามตามแบบนี้เลย ดูแลรักษาก็ใช้งานดีครับ ท่านใดที่ว่าอยากได้ราคาประหยัดถังลม สองพันหกร้อย บาทก็ตัวนี้เลยครับ ก็ใช้งานง่ายๆอยากดูแบบไหนคอมเมนต์มาครับจะทำให้ดูเรื่อยๆนะ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ สวัสดีครับ